อ่างเก็บน้ำห้วยวังไทรเนี่ยนะครับเป็นอ่างเก็บน้ำขนาดเล็กนะครับอยู่ในพื้นที่หมู่ที่ห้าตำบลทุ่งพลาซึ่งมีความอุดมสมบูรณ์มีธรรมชาติที่บริสุทธิ์
ก่อนที่น้องๆจะมาพัฒนาที่นี่นะคะ เราก็จะเห็นว่าพื้นที่จะมีจะมีหญ้านะคะรกร้างแล้วก็มีกิ่งไม้ที่แบบเอ่อผุผุพังๆอะค่ะตกลงมาทำให้สถานที่ที่แบบว่าที่น่าอยู่อยู่แล้วอะนะคะ ก็คือก็คือขาดขาดความสวยงามไปอะนะคะ
ปกติก็กิจกรรมที่เกี่ยวกับจิตอาสาผมก็ไม่เคยทำส่วนใหญ่อยู่กับบ้านอยู่กับเพื่อนฝูงมากกว่า ส่วนใหญ่จะติดเพื่อนแล้วก็อยู่ที่บ้านมากกว่า
เอ่อไม่เคยทำกิจกรรมแบบว่านอกพื้นที่หรือว่านอกบ้านเลยครับเพราะว่าโดยปกติแล้วจะทำแบบว่ากิจกรรมในบ้านมากกว่าครับ
อ่าจากผมก็ไม่เคยทำอะไรแบบนี้เนาะเรามาทำร่วมกันกับหน่วยงานต่างๆ รู้สึกว่าอ่าทุกคนสามัคคีแล้วก็สนุกครับในงานนี้
ตอนนี้กำลังทำอะไรอยู่ครับ ขัดเก้าอี้ครับ คือตอนนี้ก็คือจากหลายหน่วยงานแล้วก็ตัวเยาวชนเองตอนนี้มาทำความสะอาดที่อ่างเก็บน้ำห้วงวังไทรครับ ก็คือในภารกิจวันนี้ก็จะมีการขัดตามเก้าอี้ต่างๆไม้หินอ่อน แล้วก็อาจจะมีการเก็บขยะเก็บใบไม้ แล้วก็มีการทาสีป้ายใหม่ครับ
ตอนนี้เรากำลังทาสีอยู่นะฮะเพราะว่าด้วยความที่ว่าป้ายเนี่ยมันเก่าแล้วครับผมเราเพิ่มสีสันนะฮะให้กับป้ายด้วย เรามีภารกิจที่บูรณะพื้นที่นะครับ เรามีการทาสีแล้วก็มีการ จัดการอ่าพวกอ่ากำจัดพวกวัชพืชอะไรพวกนี้ครับผม
สวัสดีครับ สวัสดีครับผมครับตอนนี้กำลังกวาดใบไม้ครับไปพัฒนาปรับปรุงภูมิทัศน์ครับแหล่งน้ำห้วยวังไทรครับวันนี้ภารกิจครับหลักๆก็คือมีการพัฒนาปรับภูมิทัศน์ครับโดยการกวาดขยะแล้วก็ขัดนี่ครับไอ้โต๊ะไม้หินอ่อนนะครับรอบๆบริเวณอ่างเก็บน้ำห้วยวังไทรครับร่วมกับทุกภาคส่วนในพื้นที่รับผิดชอบครับ
วันนี้มาเก็บขยะครับผมมาจิตอาสา มาในนามของ รถคลาสสิกอโดราคลาสสิกครับผมวันนี้เรามาทำความสะอาดเก้าอี้นะครับที่ล้างมานานก็เราจะมาพัฒนาพื้นที่ให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวของชุมชนครับผมของที่นี่
หลังจากที่น้องๆมาทุกคนก็ช่วยกันเก็บไม้แล้วก็ถางหญ้าแล้วก็ทาสีป้ายกันใหม่อะนะคะก็ทำให้สถานที่ที่ว่าน่าอยู่อยู่แล้วก็ก็ดูสะอาดตาแล้วก็น่าอยู่ยิ่งขึ้นค่ะ
ก็รู้สึกว่ามันเกิดความประทับใจอะครับที่เรากับเพื่อนๆที่จากที่ไม่เคยทำก็มาช่วยกันทำบูรณะสถานที่จากที่ท่องท่องเที่ยวที่แบบมันทรุดโทรมก็ดูดีขึ้นทำให้มันมันน่าท่องเที่ยวขึ้นก็รู้สึกว่าคนที่มาเที่ยวก็คิดว่าใครเป็นคนทำพอเขารู้ว่าเราทำเราก็ดีใจครับ
ก็รู้สึกดีใจนะฮะที่ได้เป็นส่วนหนึ่งในการ พัฒนาพื้นที่แบบว่าในพื้นที่ตรงนี้ให้แบบว่ามีความน่าอยู่มากขึ้นทำให้ดึงดูดนักท่องเที่ยวมากยิ่งขึ้นครับ
ทุกคนเนี่ยได้มาร่วมกันทำเนาะไม่ว่าจะเป็นฝ่ายต่างๆหน่วยงานต่างๆแล้วก็มีเพื่อนๆมาทำกิจกรรมทำให้สถานที่ท่องเที่ยวเนี่ยมันดูน่าท่องเที่ยวมากขึ้นมันดึงดูดนักท่องเที่ยวมากขึ้นขอบคุณกองทุนพัฒนาสื่อที่ให้งบประมาณในการจัดโครงการในครั้งนี้ครับเป็นโครงการที่มีประโยชน์มากแก่เยาวชนนะถ้าเราได้มาทำร่วมกันอีกหลายๆที่เนี่ยเชื่อว่าสถานที่ต่างๆจะน่าอยู่มากขึ้นครับ
เป็นกิจกรรมที่ดีนะพี่เห็นว่ารู้สึกยินดีที่ว่าเยาวชนสมัยนี้ค่ะรวมตัวกันโดยที่บางทีไม่ได้รู้จักกันนะเนาะเขาก็มารวมตัวกันแล้วทำให้เกิดประโยชน์ในหมู่บ้านในสังคมพี่เข็มก็อยากจะให้กิจกรรมอย่างเงี้ยมีขึ้นตลอดไม่เฉพาะที่นี่ที่เดียวนะคะอยากจะให้น้องๆต่อยอดขึ้นไปในทุกที่ที่ว่าที่ว่าน้องๆมีโอกาสที่จะได้ไปพัฒนากันค่ะ
นับว่าเป็นกิจกรรมที่มีความเป็นประโยชน์ต่อสังคมไม่ว่าจะเป็นการสร้างแหล่งแหล่งท่องเที่ยวให้กับชุมชนผลที่ตามมาก็จะเป็นการสร้างรายได้ให้กับชุมชน